จะเล่นไปเรื่อยๆนะไม่ย้อนกลับนะคะตืดตืดตืดเล่นมาจนจบเลยนะคะ ห้องที่สี่นะคะจะมีคอร์ด C กับคอร์ด G รบกวนใส่เข้าไปสองคอร์ดนะคะ C สองจังหวะ G สองจังหวะอย่าลืมนะคะ เอาแล้วนะ เวลาวางมือที่ middle C มือขวาแล้วก็ มือซ้ายกุญแจฟ้านะคะ คอร์ดกด C F G A minor C นะคะ ลองดูกันช้าๆเลย พร้อมไป โดนับครึ่งค่อยไป นิ้วสามว่าง โดหยุด โดคอร์ด F ค่ะ หยุด เร มีนับสองเร สี่ โดนับครึ่ง โด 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 ทีโด มือขวาหยุด โดโซค่ะ สองสามสี่คอร์ด G มา สองสามสี่ต่อไปเลย สองสามสี่เร สองสามโซ โซนับสองฟา มีเร สองมีฟา มีสองเร โด ที โด หยุด ที ลาสองสามสี่โซ สองสามสี่โดเหมือนเดิม สองสามสี่ สองสาม นับสอง ฟา มี เร สองมีฟา A minor สองเร โด ที โด หยุด ที ที โด หยุด เร มีสองเร สองโด สองสามสี่หยุดแล้วค่อยเอามือ วาง มีนิดนึงค่ะ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ กดปุ๊บนับสองนะคะ โน้ตตัวดำประจุดมีค่าหนึ่งครึ่ง เวลาครูแพรนับก็จะเป็นโด ครึ่ง พอครึ่งปุ๊บโดโดส่วนมาทันทีนะคะ โด ครึ่ง โดโด โอเคนะคะ ทีนี้ก็ รอบแรกแนะนำให้อ่านโน้ตตามคุณครูไปก่อนค่ะ แล้วรอบที่สองค่อยเล่นเปิด คลิป ย้อนกลับอีกรอบ รอบแรกหนึ่งคือฝึกอ่านโน้ตก่อนนะคะ ก็คือใช้มือนับจังหวะไปแบบนี้ได้เลยนะคะ หยุดก็คือมือขวานะคะ ส่วนมือซ้ายก็แช่คอร์ดปกติได้เลยค่ะ คอร์ดปกติก็คือสี่จังหวะนะคะ คอร์ด A minor ก็ได้แล้วใช่ไหม A minor นะคะ คอร์ด C โดมีโซ คอร์ด F เลื่อนลงไป คอร์ด G คอร์ด C โอเคนะคะ น่าจะไม่มีอะไร ใครมีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะในคอมเมนต์ เดี๋ยวครูแพรจะไปตอบ แล้วก็ อธิบายเรื่องว่าอันไหนที่แบบไม่น่าไม่เข้าใจนะคะ โน้ตตัวขาวประจุมีค่าสามจังหวะนะคะ โน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะคะ โน้ตตัวนี้นะคะคือตัวโซนะคะ ลองอ่านโน้ตนะคะ ถ้ามีสองขีดคือตัวลา ใต้ตัวลาก็คือตัวโซนะคะ โน้ตต่ำสุดมีเท่านี้เลย